มีไหมครับ
คนว่ากูดีก็มี คนว่ากูไม่ดีก็มี แต่ว่า อย่าไปหลง
อืม
เขาว่าดีก็ช่างเขา
ครับ
เขาว่าชั่วก็ช่างเขา
ครับ
ดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของตัวเอง
ครับ
เขาว่าดีก็ช่างเขา คนมายกย่องสรรเสริญเยินยอ ก็มี
ครับ
ครับ
แต่ว่าเราจะไปดีใจ
ครับ
เขาว่าชั่วก็อย่าเสียใจ
ครับ
ครับ
นี่ช่องเดิน
ครับ
มันไปอย่างนี้
ครับหลวงพ่อครับต้นเหตุที่มาของใช้กระบองเคาะหัวเนี่ยมันเริ่มมาอย่างไงเพราะว่าคงเป็นพระองค์แรกที่ ใช้ให้ศีลให้พรโดยลักษณะอย่างนี้คนอื่นเขาพรมน้ำมนต์กันพระรูปอื่นเขาพรมน้ำมนต์พ่นน้ำหมากกัน
พรหมไม่ไหวดอก
ไม่ไหวนะฮะ
เพราะวัดมันแคบพรหมไปพรหมมาเดี๋ยวเปลี่ยน เชะแชะหาบนนังอยาก
ก็เลย ก็เลยคิดขึ้นมา
อือ
ครับ
อือ
แล้วตอนที่ตีหัวเนี่ยหลวงพ่อสวดหลวงพ่อ
กูว่าสัจจะสัจจังอธิฐามิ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 ตีร้อยหัวก็ว่าร้อยหัว
ภาวนาอย่าง อ่า
ครับ
อืม
สัจจะสัจจังพวกมึงก็รู้อยู่แล้วกูไม่ต้องอธิบาย
ครับ
ครับ
แต่เห็นบางคนหลวงพ่อเคาะแรงมากกำลังมันมัน
ก็เขาตั้งใจล่ะเขาบอกเรา
เขาบอกให้ตีเขาบอก
อ๋อ
เขาบอกคนไหนบอกกูตีแรงๆหรือพ่อกูก็ตีตามใจคนชอบคนไหน
ให้ตีแรง
ไม่ชอบกูก็ตีพอเขารู้แปะแปะนี่ค่อยๆเอาแรงๆแล้วพ่อก็เปิงเนี่ย
ครับ
ตีตามใจคนชอบ
หลวงพ่อคิดว่าปัญหาของสังคมไทยตอนนี้ที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไรครับ
โอ้ มันก็พอปันกันเลยเฮ้ย ทางโลกกับทางธรรมก็อีกพอปันกันนั่น
ห่วงอะไรถ้าหลวงพ่อจะคิดว่าจะห่วงอะไรที่สุด
กูก็เป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองนะมึงเอ้ยวุ่นวายแต่แต่ มันวุ่นวายหลายอย่างหลายแนวกระทบกัน แต่ก่อนแต่เก่ากูเป็นเด็กเป็นเล็ก กูไม่เคยนึกเคยคิดเลยเรื่องโมนี่แก่ตัวลงแล้วมันนึกไปเองดอก
ครับ
เป็นห่วงบ้านเมืองเหมือนกันกูนะ ยังไงล่ะกูยังทุ่มเทในเรื่องด้านการก่อสร้างอยู่เดี๋ยวนี้ จะไปคอยเอาแต่งบของแผ่นดินออกมาพัฒนาน่ะ มันไม่ใช่มีแห่งเดียว
ครับ
เขาก็ทำทั่วแผ่นดิน
ครับ
เองจะไปคอยเอาแต่งบประมาณของแผ่นดินมานะมันจะได้เรื่องได้ราวอะไร งบของแผ่นดิน เอามามันก็ตก เป็นปนไอ้กระหินกระอิฐกระทรายไปหมดแล้วเอามาจริงๆก็ไม่ได้เท่าไหร่ นี่มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ถ้าร้อยทั้งร้อยมาทำร้อยทั้งร้อยบ้านเมืองของเราไม่กระจอกอย่างนี้ดอก กูพูดอย่างนี้มึงก็เข้าสมองมึงเลย
ครับ ชีวิตที่เหลือนี่หลวงพ่อ จะทำอะไรอีกจากนี้ไป
ถ้ากูไม่ตายกูก็ ทำเรื่อยไป ใครต้องการโรงเรียนเอาไปตั้งโรงเรียนใครต้องการสระน้ำก็ไปทำให้มันซะ
อืม
ทำที่เราจะทำได้นั่นแหละ ไม่ต้องไปเที่ยวกู้เที่ยวยืมใครมาทำแหละ
ครับ
เงินที่เขามาฝากเขาไว้เขาไปทำให้เขาซะ คนที่เขามาฝากไปสมมติว่าอย่างมึงเอามาฝากไป อย่างนี้กูก็เก็บระโรมไว้หรือยังใครก็กูเก็บระโรมมาไว้ระโรมมาไว้เวลานั้นกูก็เอาเอาเข้าบัญชีไว้เข้าบัญชีไว้
ครับ
ที่มันพอจะทำได้กูก็เอาเลย
อืม
เอาเลยเอาเลยใส่เลยเลยใส่เลยใส่เลยใส่เลยทำไปเลย ที่นี่คนเขามาบริจาคเขาเห็นกระหูกระตากันยังมึงมาเห็นแล้วมึงก็ไปตีแผ่กระจายมาทำจริง
ครับ
ไอ้นี่มาเห็นแล้วตีแผ่กระจายอีกเขาไม่เห็นก็ตีแผ่กระจายอีกว่ากูทำจริงเอาจริง
ครับ
ครับหลวงพ่อติดตามข่าวสารการเมืองพอสมควรไหมครับเห็นรู้จักคุณสุทธิชัยดีเมื่อกี้ก็เป็นหน้า
เป็นไรแล้ว กูเห็นมันแต่มันมันถามกันอยู่
ครับ
ไอ้หัวล้านนี่นะ
ครับ
ดูทีวีรายการพวกการบ้านการเมืองครับ
เป็นไรล่ะกูดูกูดูกูดู กูชอบดูเหตุการณ์บ้านเมือง
ครับ
มันแก่ตัวดอกมันยังนึกได้แต่หนุ่มๆเนี่ยกูก็ไม่นึกได้อะไรดอก
ครับ
แก่ตัวแล้วนึกได้ นึกเป็นห่วงลูกๆหลานๆน่ะ
ครับ อืม มีใครมาแทนหลวงพ่อคูณได้ไหม
แทนน่ะ แทนนี่มันหายากไอ้นายเออ มันเป็นแต่ หลวงพ่อเงียบ หลวงพ่อจ้อย
หลวงพ่อเงียบหลวงพ่อจ้อย
หลวงพ่อเงียบหลวงพ่อจ้อย หลวงพ่อกอบหลวงพ่อโกย
ครับ
ถ้าผมกลับไปมีคนถามว่าไปนมัสการหลวงพ่อคูณมาเขาถามว่าหลวงพ่อคูณเป็นคนอย่างไรหลวงพ่อใจผมตอบว่าไงครับ
แต่ก็เป็นคนก็เป็นพระธรรมดาอย่างพระบ้านเองนี่แหละว่างั้นเนี่ย แต่ก็ไม่มีวิเศษวิโสอะไรดอกก็คือพระทั่วๆไป ไม่ได้เป็นผู้ประเสริฐเลิศเลออะไร
แต่ก็ต้องถามต่อว่าถ้าไม่ประเสริฐเลิศเลอทำไมจึงคนไปหาเป็นหมื่นเป็นแสนมากมายอย่างนี้ ผมจะตอบว่ายังไงดี
ก็ตอบว่า ผล งานของท่านมี ท่านสร้าง ใครเอาเงินไปถวายท่านก็ไม่เก็บกักกัน มีแต่เรื่องก่อเรื่องสร้างอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา ทำอยู่เดี๋ยวนี้ โรงเรียนที่กูว่านี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านนี่ ได้แต่โรงเรียนนะ อุปกรณ์ไม่มี แล้วพระราชเอาเงินมาจากไหนก็เอาเงินมาจากพวกมึงนี่แล้วที่นั่งอยู่นี่แหละช่วยคนละสิบบาทยี่สิบบาทกูก็ไป ซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนมาอีก
ครับ แต่ถ้าก็ถามว่าหลวงพ่อคูณเคาะหัวมาแล้วเป็นยังไงตอบว่าไง
เออ บางคนก็ ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดี ก็ต้องบอกตรงอย่างนี้เลยหรือว่าคุณแต่ข้อนั่นก็คือกันโรงพยาบาลทั่วไป ที่คนป่วยเขาไปรักษาเนี่ย
ครับ
คนตายก็มีคนไม่ตายก็มี
ครับ
ถ้าเคาะไม่รู้จักตาย
ครับ
ใครก็มาเคาะหมดเท่านั้นเอง
ครับ ทุกเย็นนี่จะมีธนาคารมารับเงินไปเก็บไว้หมด ในนี้จะไม่เก็บเงินเอาไว้เลยแต่วัด
ไม่มีหรอก
ทุกเย็นจะมีธนาคารไปเก็บ
อืม
หลวงพ่อมีวิธีควบคุมบัญชี
อืม
ที่มั่นใจว่าไม่มีการรั่วไหล
การรั่วไหลก็ รั่วไป คือการได้ เองไป กั้นตรงกั้นระบังดักปลาเนี่ย
อืม
จะให้ได้ทุกตัวใครก็เคยเลย ตัวไหนได้ก็เอาตัวไหน รอดไปได้ข้ามไปได้ก็ช่างมัน
ครับ
ตัวไหนได้ยังก็เอา
อืม
ตัวไหนอยู่ก็เอาตัวไหนไม่ได้ก็เลี้ยไป ทำใจอย่างนี้เองจะได้อย่าไปเป็นห่วงเป็นใยอยู่เดี๋ยวจะป่วย
ครับ อืม
เป็นห่วงเงินเออเงินกูจะรั่วจะไหลเข้าไปอย่างนั้นอย่างนี้ไปเที่ยวยึดเที่ยวถือ กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ป่วยแต่เนี่ยคน
ครับ
มันก็ตายอย่างนี้
อืม
ได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้วไปเอาเอาถ้ามึงจะเอาเอาไปไงก็ช่างมันเรื่องของมึงเหลือกูก็เอาไม่เหลือกูก็ไม่เอาดักเอาช่างมัน
ครับ
นึกแต่อย่างนี้อย่างสบายใจดี
อืม
มึงเข้าใจไหมนี่
ครับใช่ครับ
ครับ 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 เวลาหลวงพ่ออยู่คนเดียว อยู่กับตัวเองหลังจากที่ทำอะไรทั้งหมดกับคนเป็นหมื่นเป็นแสนต่อวันแล้วเนี่ย บอกกับตัวเองว่ายังไง เวลามีโอกาสคิดตัวเองคนเดียวนะครับ
ก็นึก ว่า เออ เขาก็หาที่พึ่งไม่ได้เนาะเขาจะมาหาเรา ไม่มีบ่อนที่ยึดเหนี่ยว วาระจิตใจ ได้มาหากูยังมึงมาหากูก็ได้ยินได้ฟัง เออ คือยังหายกลุ้มใจไปไปอีกแหละมึงก็
ครับ ครับ ตัวกูของกูของหลวงพ่อคูณนี่มี มากน้อยแค่ไหนครับ
ไอ้ตัวกูของกูนี่มันไม่มีได้นาย ไม่มีเดี๋ยวกูจะบอก
ยังเหลือบ้างไหมครับยังมีความเป็นตัวกูของกูของหลวงพ่อคูณอยู่ไหมครับ
ถ้าพิจารณาลึกซึ้งจริงๆไม่มี ถ้าของเราจริงๆนะ เราต้อง ห้ามได้บอกได้
อืม
นี่ห้ามไม่ได้บอกไม่ได้ อย่าปวดเลยมันก็ปวด
ครับ
อย่าเจ็บเลยมันก็เจ็บ ตาอย่าฝ้าฟางเลยมันก็ฝ้าฟางอย่ามึงก็ฝ้าฟางมึงยังหาแว่นมานี่
ครับ ยังมีเหลือไหมครับไอ้ที่ตัวเองบอกตัวเองว่ายังห้ามไม่อยู่นี่ยังมีตัวเองยังบอกกับตัวเองไหม
ไอ้ มี มี ตัวโทสะ ถ้า ตัด ตัวโลภะโทสะ สามตัวนี้ออกได้แล้วก็ เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเอง นี่ยังเป็นไม่ได้
ครับ
ครับ
กูก็ยังอยากได้อยู่เงินกูจะไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองไปขุดบ่อขุดบึง
ครับ
ทำสาธารณประโยชน์ส่วนรวมอีกแก่คนทั้งหลาย
ครับ
หลวงพ่อคูณเวลาโกรธคนจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าพระรูปอื่นเวลาโกรธอาจจะพูดกูนี่แปลว่ารู้ว่าโกรธแล้วแต่ว่าหลวงพ่อคูณพูดกูประจำนี่ลูกศิษย์ลูกหาจะรู้ได้ไงว่าท่านโกรธครับ
เขาก็ดูไม่ออกหรอกเพราะกูไม่แสดงให้เขารู้ ไปแสดงให้เขารู้ปุ้งปังไม่ได้หรอกเสียมารยาท
อืม เวลาโกรธที่สุดหลวงพ่อทำไง
ก็ทำไงแล้วก็เออสงสาร แผ่เมตตาไปเถอะ
ครับฉะนั้นจะไม่แสดงออกหลังโกรธนี่จะเป็นการแผ่เมตตาไป ก็แสดงไม่ได้โกรธจริงไม่ใช่โทสะก็ควบคุมโทสะอยู่
ก็มันก็มาชั่วคราวมันจะแต่พวกมึงมาหากูเลยมึงมาคุยแต่กูก็ไม่นานเดี๋ยวมึงก็กลับไป
ครับ
ก็คือกันนั่นแหละ
ครับครับ
มึงชื่ออะไร
สุทธิชัยครับ
สุทธิชัยเนี่ยไอ้นี่เหรอ
สุภาพครับ
ไอ้สุภาพ
ครับ
ครับ ครับ
ก็ดีเดี๋ยวมาคุยเล่นกับกูก็มีบรรลุรอบกันนะ
ครับ เพราะว่าไม่ได้